สวัสดีครับ FC และท่านผู้ชมที่เข้ามาติดตามรับชมทุกท่านนะครับครับก็มาตามมาต่อเนาะสำหรับแนวทางฮานอยนะครับวันที่ 23 ก่อนที่จะไปรับชมแนวทางใหม่ก็มาดู ผลวันที่ 22 กันก่อนนะครับ ฮานอยพิเศษนะครับวันที่ 22 ผลออก 20753นะครับ 20753นะครับ แนวทางก็หลุดไปเนาะนะครับ ถ้าผมเน้นถูกตัวมันก็ระวัง 7 ผมไปเน้นที่เลข 9 นะครับ ก็ถือว่าหลุดนะครับแนวทาง ฮานอยพิเศษ <coughs> ต่อที่ฮานอยปกตินะครับ ผลออก 27478 27478 ก็สลับกันเนาะ ให้ 84 แยกกันมาทั้งบนทั้งล่างเลย 4 กับ 8 แต่ว่าก็เข้าวิ่งลูดที่เลข 8 ตัวเน้นนะครับ ให้นำ 8 ไปวิ่งไปลูดก็ถือว่าเข้านะครับ ต่อที่ VIP นะครับ ผลออก 60383 60383 ก็เน้นที่เลข 0 ใครนำ 0 ไปวิ่งไปโลดก็ถือว่าเข้านะครับ ส่วน 06 ไปอยู่ข้างหน้าเนาะนะครับ มันไม่เข้าข้างหลัง ก็ถือว่าหลุดไปนะครับสำหรับตัวเจาะก็เข้าศูนย์วิ่งโลด เรามาดูแต้มรวมนะครับ พิเศษปกติ VIP นะครับ ฮานอยพิเศษมีไหมครับเลข 4 กับเลข 5 ก็เข้าที่เลข 5 เนาะแต้มรวม ต่อไปฮานอยปกตินะครับ ปกติ 4 กับ 5 มีไหมมีเนาะออก 74 นะครับ เข้า 4 วิ่งโลดตัวเน้นนะครับ ส่วน VIP นะครับ 0 6 0 3 8 3 ก็หลุดไปนะครับสำหรับแต้มรวม ส่วนชุดวินนะครับ ชุดวินมีไหมวันนี้ 0753 ไม่มีเนาะพิเศษ ปกติก็ 742 7478 ก็ไม่มีนะครับ ไม่มีเลข 7 ก็มาเข้าทีเดียวเลยก็คือ 0383 ที่ VIP นะครับ มี 03 แล้วก็ 83 0383 ก็เข้าแก VIP นะครับ เราก็มาตามมาต่อสำหรับแนวทางในวันที่ 23 กับวันที่ 23 มาดูฮานอยพิเศษนะครับ วันที่ 23 เดือน 10 2568 ครับเลขเด่น ผมเน้นในที่เลข 7 ตัวที่เจาะให้ก็ 73 74 75 เนาะเน้นในที่ 7557 นะครับ 3 ตัวก็ 657 ต่อที่ฮานอยปกตินะครับเลขเด่นให้ 4 กับ 1 เน้นในที่ 1 ระวังเลข 7 เน้น 7 ให้ระวังเลข 1 นะครับ ชุดนี้ก็จับไปที่ 17 เลยนะครับ 1771 เดี๋ยวก็จะเอา 3 ตัวไปตัดเล่นก็ได้เนาะเจาะ 17 19 13นะครับ 3 ตัวก็ 917 ต่อไปที่ VIP นะครับเลขเด่นผมให้ที่ 8 กับ 1 ก็เน้นในที่เลข 1ใครชอบเลข 8 ก็จับที่เลข 8 เนาะเป็น 86 87 แล้วก็ 88 วันนี้ผมเน้นในที่เลข 1 ก็จะเป็น 16 17 18 ตัวที่ผมจะจับให้ก็คือ 16 ส่วน 3 ตัว 716 นะครับ มาดูแต้มรวม วันนี้ผมให้รูดที่ 1 กับ 5 นะครับเน้นในที่เลข 1 เนาะ ส่วนชุดวิน ก็เอาเลขเด่นทั้งหมดมารวมกันนะครับพิเศษ 79 ปกติ 41 VIP 81 1 มีแล้วเอามาเฉพาะเลข 8 แต้มรวม 15 ก็ 1 มีแล้วเอามาเฉพาะเลข 5 นะครับก็จะได้ทั้งหมด 6 ตัวก็สามารถนำไปเวียนได้ทั้ง 3 แนวทางนะครับ ครับแนวทางก็มีแค่นี้เนาะนะครับใครที่รับแนวทางก็เก็บเอาไว้นะครับ ครับท้ายนี้ก็ขออวยพรให้สมาชิก FC ทุกท่านโชคดีในวันที่ 23 เดือน 10 2568 โชคดีทุกท่าน เจอกันใหม่คลิปหน้าครับ สวัสดีครับ